สวัสดีครับภูมินะครับจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH นะครับผมเต้นหรือผมอยู่ที่คลองหลวงคลอง 4 จังหวัดปทุมธานีนะครับลูกค้าสามารถ search ผ่าน Google Map ได้เลย ภูมิใจนำเสนอนะครับผมเว้นทุกตัวนะครับช่องทางติดต่อขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าสามารถสแกน QR Code add ไลน์มาได้อีกเช่นกัน และด้านข้างผมนะครับผมคันนี้คือ mu-7 ปี 06 เครื่องยนต์ 3,000 cc เกียร์ออโต้นะครับรถที่คุ้มค่าและคุ้มเงินตลอดกาลนะครับผมบอกก่อนว่ารถคันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเข้ามานะครับที่มาที่ไปนะครับต้องแจ้งก่อนว่ารถคันนี้เป็นลักษณะในแนวของใช้ไปด้วยขายไปด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นรถของเพื่อนผมเองนะครับผมตอนแรกอ่ะยืมเขามาขนอาสนะนะครับยืมไปยืมมาเกรงใจเลยว่าจะขอซื้อเขานะครับแต่เขาไม่ขายนะครับผมก็เลยขออนุญาตโอเคทำคาสปาเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เขาให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตั้งขายไปด้วยนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับสามารถซื้อขายโดยตรงกับทางเจ้าของรถได้เลยนะครับผมหรือถ้าไม่สะดวกเจอเจ้าของก็ซื้อขายกับผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวโอนเงินให้กับทางเจ้าของรถได้เลยนะครับข้อดีนะครับของรถคันนี้โอเคหนึ่งผมสามารถพิสูจน์ยืนยันได้ว่ารถคันนี้เดินทางไกลได้สบายมากนะครับคอนเซ็ปต์ของรถคันนี้ทางเจ้าของซื้อมาแค่พาลูกๆหลานๆไปเที่ยวทะเลไปกาญจนบุรีไปขอนแก่นไปอุทัยไปนครปฐมนะครับคือไว้ใช้ต่างจังหวัดจริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเดินทางไกลสบายใจได้นะครับผมและด้วยราคานะครับโอเคแจ้งก่อนว่าราคาที่ผมขายคือ 259,000 บาทราคานี้เงินสดเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับผมถ้าเทียบกับท้องตลาดอาจจะสูงกว่าท้องตลาดนิดนึงแต่ในโปรไฟล์ที่ลูกค้าได้ก็คือทำคาสปาให้เรียบร้อยเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผม เปลี่ยนในส่วนของฟิล์มให้ใหม่ด้วยนะช่างฟิล์มมาละนะครับเพราะว่าฟิล์มเดิมเริ่มเสื่อมสภาพละนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นฟิล์มดำแบบ 40-60 เข้าไปให้นะครับจะได้แบบเดินทางไกลได้สบายเก็บงานช่วงล่างมาเรียบร้อยยางใช้ไปประมาณสัก 6,000 โลนะครับจริงๆเป็นยางเบิกใหม่แต่ว่ามีการใช้งานไปประมาณสัก 6,000 โลแล้วนะครับผมมีประกันภัยชั้น2บวกเหลือให้นะครับอันนี้ทางเจ้าของยินยอมให้ใช้ต่อได้เลยนะครับผมสบายใจได้เพราะว่าเปรียบเสมือนกับว่าลูกค้าเนี่ยซื้อรถกับทางเจ้าของรถโดยตรงนะครับผม ล้างคอยดีอุด EGR ให้เรียบร้อยนะครับผมทำการ remap ปิดโค้ด EGR ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสบายใจหายห่วงนะครับอุตส่าห์ล้างคอยดีแล้วก็เลยจัดการ remap ปิดโค้ดให้เรียบร้อยเลยนะครับแค่ remap ในส่วนของโค้ด EGR นะไม่ต้องกังวลนะครับ EGR คืออะไรลูกค้าหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับเอาเป็นว่าสรุปโดยภาพรวมในราคา 259,000 บาทนะครับลูกค้าจะได้รถครอบครัวคันหนึ่งที่เดินทางในเมืองก็ได้เดินทางไกลสบายหายห่วงนะครับตัวรถเนี่ยพร้อมแบบพร้อมจริงๆและมีการใช้งานจริงๆนะครับผมเดี๋ยวไปชมในส่วนของ story กันก่อนแล้วเดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันตอนท้ายคลิป
ขออนุญาตถ่าย detail ก่อนเก็บงานนะครับผมจริงๆ mu-7 คันนี้เป็นรถของเพื่อนผมเองนะครับซื้อมือสองมาเหมือนกันนะครับผมทีนี้เนี่ย ประเด็นคือช่วงหลังอ่ะฝนตกบ่อยแล้วผมก็เลยยืมรถคันนี้ครับไปขนอาสนะบ่อยนะครับก็เลยเกรงใจขอซื้อเข้ามาดีกว่านะครับพื้นฐานของรถคันนี้นะครับพี่เจ้าของหรือเพื่อนผมเนี่ยแกซื้อไว้แค่พาลูกไปเที่ยวทะเลพาหลานไปเที่ยวทะเลคือซื้อไว้แค่นั้นจริงๆนะ <laughs> ก็เวลาไปต่างจังหวัดอะเนาะก็ทุกคนก็อยากได้รถครอบครัวกันหมดนะครับทีนี้ถ้าดูจากในกล้องเนี่ยลูกค้าหลายๆท่านมักจะมองว่าเป็นสีแชมเปญนะครับคือสีทองนะครับแต่จริงๆแล้วรถคันนี้ เป็นสีเทาๆนะครับผมถ้าสมมุติว่าอยู่ในที่ร่มโอเครถจะออกเป็นสีแชมเปญเลยคือเป็นเหลืองตัดบอลเงินนะครับแต่ว่า ถ้าอยู่ในที่สว่างนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูในมุมที่สว่างนะครับผมรถจริงๆอะครับจะเป็นสีเทาๆ สีเดียวกันสีโทนเดียวนี่ครับแดดมาแล้วนะฮะแต่ก็อาจจะยังไม่ชัดมากต้องมาดูด้วยตาเปล่านะครับเพราะว่าผ่านกล้องเนี่ยความละเอียดเขาไม่มากพอนะครับแต่พอแสงแดดมานะรถจะกลายเป็นสีเทากับเทาทันทีเลยนะครับซึ่งสีนี้หายากนะครับไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่จะเจอแต่สีแบบแชมเปญนะครับแชมเปญก็คือจะออกเหลืองหน่อยนะครับผมคันนี้ก็ ซื้อตอนที่ซื้อผมไปช่วยดูอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคมีเปลี่ยนยางใหม่นะเปลี่ยนยางมาใหม่แล้วก็ใช้ไปประมาณสัก 3,000 โลได้นะครับดอกยางยังหนาตึบอยู่เลยนี่นะฮะโอเคแล้วก็ ภายในก็ทั่วๆไปนะครับตามสไตล์รถที่ ใช้งานต่างจังหวัดแล้วก็มีเด็กอ่อนด้วยนะครับผม นะด้านหลังนะครับ ผ้าห่มหลานยังไม่เก็บเลยนะ <laughs> โอเค ด้านหลังก็ขนของได้เยอะๆเลยนะครับคือผมยืมรถคันนี้ไว้ขนอาสนะโต๊ะหมู่บูชาอยู่นะครับ ไว้วิ่งอีกงานหนึ่งของผมเองนะครับก็คือรับจัดงานทำบุญบ้านนะครับ มีเสื่อมีอะไรอยู่นะยังไม่ได้เก็บของให้เขาเลยทีนี้ยืมบ่อยเกินนะครับก็เลย เดี๋ยวขอซื้อมาดีกว่า <laughs> เพราะว่าเกรงใจยังไงเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วตั้งแต่เขาซื้อไปเนี่ยรู้สึกว่าวิ่งไปบางแสนประมาณสัก3รอบนะครับแล้วก็วิ่งไปกาญประมาณสัก3รอบประมาณนี้แหละแต่ว่าที่ไปบ่อยหน่อยก็จะเป็นขอนแก่นนะเพราะว่าทางคุณพ่อคุณแม่ของเขาละกันนะใช่ไหมของเขาละกันอยู่ทางขอนแก่นนะครับผมโอเคเลขไมล์วันนี้โชว์อยู่230,000 โลโอเป็นทุกคันเลยเป็นฝ้าแบบนี้นะครับ 230,000 โลนะครับนี่นะโอเคห้องเครื่องก็เลอะๆเลยเดี๋ยวทำการจัดการให้นะครับผม service ก็สม่ำเสมอแหละนะครับผมเป็นคนช่วยดูแลเองนะครับ สบายใจได้นะครับสำหรับคันนี้ รีวิวโครงสร้างนะครับผมก็ เสาซีเสาดีนะครับสวยหมดไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับผมหลังคาด้านหลังสวยทั้งหมดนะครับการันตีได้ว่าด้านท้ายไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับถ้าด้านท้ายเกิดอุบัติเหตุปกติแล้วชิ้นที่ถูกเปลี่ยนจะเป็นชิ้นนี้เลยนะเพราะว่าเป็นรถสูงนะครับผมอันนี้ของเดิมหมดนะครับถ้ารถชนนะครับมันจะยู่เข้าไปให้นึกภาพว่าถูกเหล็กถูกตีออกมานะครับผมคันนี้พื้นผมขออนุญาตล้างเลยนะครับเพราะว่าล้างซอกล้างอะไรแล้วก็ล้างปลายเข็มขัดด้วยนะครับก็เลยโอเคล้างเลยนะครับพื้น สวยหมดนะครับไม่มีจมน้ำสบายใจได้แนวหลังคาสวยทั้งหมดไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยคว่ำนะครับการันตีได้เลยนะครับสวยๆใสๆแห้งๆเลยคันนี้ไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่นะโอเคเสาบีสวยหมดนะครับไม่ชนไม่เคาะนะครับผมเสาบีฝั่งนี้สวยหมดนะครับลูกกลมคมสวยไม่เคาะไม่คว่ำนะครับโอเค มีประตูนี้เคยซ่อมสีมานะครับต้องแจ้งก่อนนะครับประตูนี้เคยเก็บสีมานะแต่น่าจะเก็บมานานแล้วแหละนะครับนานละนะครับรู้เพราะอะไรรู้เพราะว่าน็อตประตูขยับนะฮะนี่เอาไม่เห็นโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวนะ นี่นะครับน็อตประตูขยับหน่อยนึงนะครับแต่นิดเดียวนิดเดียวนะครับผมโอเคก็มีบ้างเนาะพอรถก็หลายปีแล้วแต่ไม่ได้ชนหนักนะครับการันตีได้น็อตฝั่งนี้ไม่ขยับเลยนะครับอ่ะ ประตูหน้าเดิมนะครับประตูหน้าน็อตไม่ขยับเนาะโอเคนี่โอเคอ่ะพื้นสวยหมดนะครับผมเสา A สวยนะครับนี่เสา A สวยแนวหลังคาอีกรอบหนึ่ง เสา A ฝั่งนี้นะครับอ่ะ ภายในสวยนะครับไม่จมน้ำการันตีได้ไม่มีสนิมเลยนะครับผมทีนี้ คันนี้พรมก็มีคราบฝังลึกอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับได้ประมาณสัก 80% นะครับแต่คราบฝังลึกเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับอ่ะตรงนี้ นี่ อันนี้เด็กน่าจะมาขีดปากกาเมจิไว้นะครับไม่ออกแล้วนะครับต้องยอมนะครับต้องยอมโอเค อย่างอื่นก็พอโอเคอยู่นะครับต้องพอโอเคอยู่ก็อาจจะมีตามแนวนี้นิดหน่อยนะครับเป็นคราบที่เป็นแนวของแบ็คไลท์แนวชิ้นพลาสติกอะครับผมแต่ทีนี้ถ้าเราใส่ชิ้นพลาสติกเนี่ยปกติก็จะไม่เห็นนะฮะ อ่ะประมาณนั้นพลาสติกทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับโอเคแผงประตูอยู่นู่นนะครับไม่ได้วนไปถ่ายแล้วเนาะ เบาะคันนี้ใช้วิธีการล้างทำความสะอาดนะครับเพราะว่า สภาพเบาะยังดีอยู่ก็อาจจะมี ริ้วรอยตามการใช้งานบ้างแหละแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะครับอันนี้แถว3แต่ปกติแถว3ไม่ค่อยเลอะไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร ที่เด่นหน่อยจะเป็นในส่วนของ แถว1กับแถว2นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเบาะนานแล้วนะก็เล่นเอาหมดแรงเหมือนกันนะครับรอบนี้โอเคอันนี้ก็ถือว่าสะอาดแหละได้สัก 70-80% นะครับแต่ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างแผ่นดินแยกบ้างนะครับตามอายุเนาะแต่พื้นฐานนะได้สะอาดหมดแล้วแหละนะครับ คนขับก็สวยนะครับคันนี้เคยซ่อมในส่วนของที่นั่งฝั่งคนขับมานะครับก็อาจจะเป็น เนื้องานที่เป็นหนัง PVC นะครับ แต่ถ้าเป็นของโรงงานจริงๆเนี่ยตรงที่เราสัมผัสนะครับเขาจะเรียกว่าหนังแท้น่าสัมผัส ตรงนี้จะเป็นหนังแท้นะครับแต่คราวนี้ฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็น PVC แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร ถ้ามองในแง่ของการใช้งานก็ PVC ก็ทนดีนะครับผ้าหลังคาได้ 90% เลยนะครับ จะมีรอยเจิมตรงนี้หน่อยนึงเอาไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่ไปอยู่บนรถแล้วไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ มีเล็กๆน้อยๆนิดเดียวนิดเดียวได้ 90% ถือว่า perfect เลยนะครับ เพราะว่าผ้าหลังคาเป็นสีครีมด้วย แล้วก็เป็นรถครอบครัวด้วย ตอน 2 อาจจะมีตำหนิตรงนี้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเก็บให้แบบไหนได้นะครับ แต่ว่าตัวเบาะเนี่ยถือว่าสะอาดแล้ว เดี๋ยวตากสัก แดดหนึ่งนะครับ น่าจะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ผมเป่าแล้วก็เช็ดน้ำออกให้ก่อนนะครับ โอเคคันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ถือว่าใครได้ครอบครองก็เป็นรถที่body สวยคันหนึ่งเลย แล้วก็พื้นฐานมาดีสะอาดนะครับ สีก็ถือว่าหายากนะครับ สีเทากับเทานะครับ เพียงแต่ว่าดูในกล้องเนี่ยมันออกเป็นแชมเปญเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามองด้วยตาเปล่าเป็นสีเทานะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนพวงมาลัยให้ใหม่นะครับผมพอดีไปหุ้ม ดำด้ายแดงมาให้นะครับซื้อโครงอีกอันนึงไปหุ้มนะครับ ก็เป็นเกรดเดียวกับของติดรถเลยนะครับผมราคาค่าหุ้มก็พอสมควรอยู่นะครับ เอาเป็นว่า เลยเลข7นะครับไม่ใช่700นะครับ7,000นะครับผมหุ้มดำด้ายแดงคือการหุ้มพวงมาลัยเนี่ยมันมีหลายเกรดนะครับ แบบธรรมดาก็คือเขาอาจจะแบบ ตัดหนังมาหุ้มทับไปเลยนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นแบบ เป็นแบบหุ้มสวมปลอกไปก็มีหลายแบบนะครับ มีตั้งแต่หลัก500หลักพันหลัก 2,000 หลัก 3,000 คือมีนะครับ แต่อันนี้ผมเลือกใช้วิธีการเขาอะครับจะเลาะเหลือแต่โครงนะครับ แล้วก็เสริมฟองน้ำนะครับ เสริมใช้หนังเกรดเดียวกับโรงงานนะครับ เพื่อที่จะหุ้มให้แน่นที่สุดนะครับ มันจะได้กระชับมือที่สุดแล้วก็ไม่หนาเกินไปนะครับ วันนี้ผมรื้อออกมาจะพยายามมาทำความสะอาดไอ้ตรงที่มันเป็นฝ้านะครับ แต่ว่าไม่ได้อะฮะลักษณะมันเหมือนกับว่า วางแอลกอฮอล์ไว้แล้วระเบิดอะครับผม อันนี้เดานะ เพราะว่าเป็นมาจากเจ้าของคนแรกเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นคือไม่มีขายนะครับถ้าซื้อต้องซื้อยกเรือนไมล์มือสองมา ก็เลยมองว่าเอ๊ะเราไป support ส่วนอื่นให้ดีกว่า มันก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรมากนะครับ พวกมาตรวัดสำคัญเนี่ยคือใช้ได้หมดนะครับผม แล้วก็นี่ฝุ่นหนาๆเลยนะครับ ไม่เคยรื้อไม่เคยแกะนะ จะได้สบายใจกันนะนี่นะไอ้รอยนิ้วมือเนี่ย คือตอนที่ผมถอดออกมานะครับผมนี่นะฮะใสๆเลยนะ จะได้ สบายใจเรื่องว่าเอ้ยไม่มีการทำเรือนไมล์มาแน่นอนนะครับผมโอเคอ่ะก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้นะครับ ก็ต้องยอมรับกันตามความเป็นจริงนะครับผมโอเคครับ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ mu-7 คันนี้นะครับคือต้องแจ้งลูกค้าแบบนี้ก่อนว่ารถคันนี้ถ้าลูกค้ามาชมครับมันอาจจะเลอะกว่าคันอื่นเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่ารถเนี่ยยังคงใช้งานอยู่นะครับแต่ว่ามี point แค่ว่าใช้งานต่างจังหวัดเท่านั้นนะครับเพราะว่าเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยการที่เราขับรถสูงรถใหญ่เนี่ยมันจะไม่ค่อยเหนื่อยนะครับทีนี้ต้องเน้นย้ำเรื่องสีกันก่อนนะครับผมพยายามโฟกัสมุมกล้องนะครับตัวรถคันนี้จริงๆเนี่ยตามเล่มเลยนะครับตามสีรถจริง ๆ เลย คือเป็นสีเทากับเทานะครับ เนี่ยถ้าลูกค้าสังเกตสีบนฝากระโปรงนะครับอันนี้มุมแสงเนี่ย ทำให้สีรถเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับเป็นสีเฉดแรกของโมเดลข้าวหลามตัดนะครับผมเทากับเทานะครับผมแต่ทีนี้ถ้าโดนแสงอาทิตย์นะครับสีของตัวรถเนี่ยเขาอาจจะมีการเปลี่ยนเฉดเป็นออกแชมเปญบ้าง และด้วยความที่ว่าเป็น mu-7 โฉมแรกอะครับผมคันนี้กระจกหูช้างเนี่ยหรือกระจกมองข้างเนี่ยยังคงเป็นแบบไฟสั้นอยู่นะครับ fitment เดิมหมดนะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะยางเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วเก็บช่วงล่างให้แล้วรถคันนี้ดูแลโดยผมเองนะครับผมเพราะว่ายืมเขามาใช้บ่อยก็ต้องดูแลเขาบ้างนะครับผมยางใช้ไปประมาณสัก 6,000 กิโลเมตรนะครับเรื่องการเดินทางไกลเนี่ยสบายหายห่วงได้เลย และในส่วนของฟิล์มครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เป็นฟิล์มดำ40-60 นะครับผมเพราะว่า เจ้าของรถเนี่ยแกใส่ฟิล์มประหลอดมา แล้วทีนี้แกก็บ่นตลอดว่าเวลาขับทางไกลฝนตกเนี่ย ขับยากนะครับถ้าคนสายตาดีอ่ะไม่เป็นประเด็นแต่ถ้าเกิดคนสายตายาวสายตาสั้นอ่ะถ้าเจอฟิล์มประหลอดอย่างเงี้ยครับจะขับยากเพราะว่าเขาจะสะท้อนเงาคอนโซลขึ้นมานะครับผมแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดเจอแสงไฟนะแล้วก็ฝนตกด้วยนะโอ้โหมองไม่เห็นทางเลยก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนฟิล์มให้ก่อนนะครับผมนะช่างฟิล์มมาแล้วแหละนะครับแต่ว่าช่างฟิล์มตอนเนี้ยคิวเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็ด้านท้ายก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเป็น fitment เดิมทั้งหมดนะครับที่อาจจะแปลกตานิดนึงนะครับที่ mu-7 หลายๆคันในยุคสมัยนี้ไม่ค่อยใส่แล้วก็คือกระจกตัวนี้นะครับกระจกมองด้านท้ายนะครับผมแต่ว่าคันนี้ผมต่อกล้องถอยหลังไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เอาไว้บริเวณที่ฝาท้ายนะครับเอาไว้ที่บริเวณด้านล่างพื้นที่ห้องสัมภาระนะครับเอางี้ผมไม่พูดเยอะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณมองหารถครอบครัวสักคันหนึ่ง mu-7 ชนะเลิศในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นความยาวความกว้างความอเนกประสงค์ในการใช้งานคือขนของได้เท่ารถกระบะนะครับเวลาผมขนอาสนะครับบางทีถ้าฝนตกอ่ะผมก็ยืม mu-7 คันนี้ไปขนนะครับขนได้เยอะกว่ากระบะ4ประตูอีกนะครับผมแล้วก็ผมทำการเปลี่ยนพวงมาลัยไปให้ใหม่นะครับอันนี้ offer ดูแลให้เป็นพิเศษนะครับพวงมาลัยที่เปลี่ยนเนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าคุณภาพเนี้ยบแน่นอนเพราะว่าใช้เกรดแบบพรีเมียมเลยนะครับราคาค่าหุ้มพวงมาลัยไม่ถูกแน่นอนลูกค้าชมจาก story ลูกค้าเห็นอยู่แล้วนะครับเปลี่ยนลิ้นไปให้ใหม่ตัวหนึ่งนะครับผมเพราะว่าลิ้นเดิมเนี่ยมีอาการค้างๆติดขัดบ้างละนะครับก็เลยเปลี่ยนไปให้นะครับผมเป็นอาการประจำรุ่นของเขานะไม่ต้องตกใจอันนี้ก็คือเปลี่ยนไปให้ก่อนนะครับทางเจ้าของรถยังไม่รู้เลยว่าผมเปลี่ยนไปให้นะครับและจุดที่ครองใจใครหลายๆคนนะครับคือ mu-7 เนี่ยแถวที่2เนี่ยต้องบอกเลยว่า the best นะครับผมนั่งสบายเหมือนนั่งรถตู้ VIP เลยนะครับผมนี่ขนาดปรับเบาะปกติคนขับปกตินะครับ legroom นะครับระยะห่างของขา headroom นะครับรวมถึงการปรับเบาะเอนนอน 45 องศานะครับทำได้สบายมากนะครับเรียกได้ว่าคุณจะเปรียบเสมือนกับนอนไปเลยนะครับผม หรูหราแน่นอนนั่งสบายแน่นอนเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนสูงอายุนะครับผมชื่นชอบการนั่ง mu-7 รวมถึงตัวเล็กด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยตัวเล็กเด็กๆเนี่ยเวลารถค่อนข้างกว้างเนี่ยเขาก็จะปีนไปปีนมาเล่นไปเล่นมานะครับแล้วก็เขาจะไม่อึดอัดนะครับผมมาด้านหน้ากันบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวบอกก่อนตัวรถทำ car spa ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าคันนี้ได้ประมาณสัก 80% นะครับอาจจะมีบางจุดที่เสื่อมสภาพไปตามอายุบ้างนะครับต้องเคลียร์กันก่อนนะครับที่เด่นหน่อยก็อาจจะเป็นในส่วนของตัวเบาะนะครับคือผม พยายามจะอนุรักษ์เบาะของเดิมไว้ให้มากที่สุดเพราะว่าเนื้อหนังของเบาะเดิมอะครับมันเป็นหนังแท้น่าสัมผัสนะครับบริเวณพนักพิงหลังตรงนี้นะครับกับบริเวณจุดตรงนี้นะครับผมซึ่งมันจะให้ความนุ่มนวลสมัยนี้แทบไม่มีแล้วนะครับเนื่องจากว่าราคาแพงนะครับทีนี้เนี่ย จะมีในส่วนของคนขับเล็กน้อยเท่านั้นเองที่ว่าเปลี่ยนเป็นแบบ PVC มานะครับเนื่องจากว่ามีการเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับผมรถเปลี่ยนจอ Android มาแล้วนะครับเล่น YouTube ได้สบายมากนะครับผมเลขไมล์ตอนนี้โชว์อยู่ประมาณสัก 240,000 240,000 กว่าโลนะครับมีตำหนิที่หน้าจอเรือนไมล์เล็กน้อยนะครับคือหาอะไรไม่ได้จริงๆนะครับต้องยอมรับจากความเป็นจริงเลยนะครับพยายามแล้วถ้าหาได้คือเขาขายแบบยกมือเรือนไมล์เลยนะครับผมพวงมาลัยหุ้มมาให้ใหม่แล้วแน่นกระชับสัมผัสนุ่มสบายแน่นอนนะครับเพราะว่าแพงมากๆเลยนะครับผมห้องเครื่องยนต์โอเคอ่ะ โครงสร้างเดิมหมดสวยหมดเรื่องของโครงสร้างการันตีได้นะครับผมเครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยมีการ modify แต่อาจจะมีแอบแอบแอบเล็กน้อยนะครับแอบแอบตรงไหนบ้างโอเครถคันนี้ผมทำการล้างคอยดีอุด EGR ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่ออัตราเร่งที่ดีขึ้นเพราะว่าเราต้องยอมรับกันตามความเป็นจริงว่า mu-7 เนี่ยอาจจะค่อนข้างอืดนิดนึงในตีนต้นนะครับเราไม่โกหกกันไม่หลอกกันนะครับผมทีนี้ ก็เลยทำการขออนุญาตล้างคอยดีอุด EGR และด้วยความที่ว่าพออุด EGR ครับไฟโค้ด EGR เนี่ยเขาจะโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมก็เลยให้ช่างเนี่ยมาปิดโค้ดในส่วนของไฟ EGR ให้เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงผมใส่สายเปิดลิ้นนะครับเพื่อให้อัตราเร่งตีนต้นดีขึ้นนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกกันว่า step นี้ไม่ทำลายเครื่องยนต์แน่นอนนะครับอัตราเร่งตีนต้นเนี่ยดีขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับเดิมๆตัวนี้ยังเป็นปลั๊กหน้าอยู่นะครับในวงการเขารู้กันว่าตัวปลั๊กหน้าเนี่ย สายซิ่งสาย modify ชอบแต่รถเดิมๆก็สามารถใช้งานได้เป็นปกติเลยนะครับผมและด้วยความที่ว่ารถคันนี้ยังคงใช้งานอยู่นะครับก่อนลูกค้ารับรถ ลูกค้าแจ้งผมล่วงหน้านะครับเดี๋ยวผม reset ของเหลวให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมจะได้สบายใจซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็จะได้ไปเริ่มต้นใหม่ที่ทางเจ้าของใหม่ และบทสรุปของ mu-7 ปี 06 คันนี้นะครับเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะลืมบอกนะครับผมเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีเกียร์ออโต้นะครับผมแจ้งก่อนว่าคันนี้ไม่ใช่รถที่ถูกที่สุด ผมแจ้งแบบนี้นะครับในราคา 259,000 บาทเนี่ยลูกค้ามีตัวเลือกอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมแจ้งแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่รถที่แบบเก็บ car spa แบบนี้ perfect อะไรนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพูดได้นะครับผมการันตีว่ารถคันนี้ใช้งานได้จริงไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าก็ยังคงเดินทางไกลเป็นประจำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ผมอ่ะก็ยังเอาไปขนอาสนะใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่เป็นบางโอกาสเป็นบางวาระนะครับถึงจะบ่อยกว่าก็เถอะนะครับจนเกรงใจอะครับเลยต้องขออนุญาตซื้อเขาแต่เขาไม่ขายนะครับผมเขาไม่ขายวันที่ผมทำคลิปเนี่ยทางเจ้าของก็ยังไม่รู้เลยว่าผมทำคลิปเขาเพื่อจะขายรถเขานะครับผมแต่ก็รับปากไว้แล้วว่าถ้าขายได้ด้วยตัวเลขที่สมเหตุและก็สมผลเนี่ยเดี๋ยวจะ up ในส่วนของสเกลรถไปเป็น mu-7 choiz ให้นะครับผมต้องแจ้งเขาแบบนี้ก็ต้องแจ้งลูกค้าแบบนี้นะฮะคือ mu-7 choiz เนี่ยข้อดีคือเป็นภายในดำนะครับแต่ราคาก็นั่นแหละก้าวกระโดดขึ้นไปเยอะนะครับคันนี้ถ้าเกิดว่าใครเน้นความคุ้มค่า เน้นราคานะครับมี story ให้ชมดูรถไม่เป็นมั่นใจได้เลยว่าใน story ผมอ่ะครบถ้วนจบสมบูรณ์นะครับไม่ต้องมาดูรถก็ได้ทำ car spa ให้เรียบร้อยแล้วนะลูกค้าจะรู้สึกว่าทำ car spa ทำ car care ทั่วไปก็ได้มั้งนะครับผมอันนี้ผมต้องแจ้งก่อนว่าผมขออนุญาตไม่ได้พูดอะไรตรงนี้นะครับผมแต่ว่าอยากให้ลูกค้ามองว่าการทำ car spa ภายในรถยนต์นะครับทำยากกว่าการทำเครื่องยนต์นะครับอย่างร้านทำเครื่องยนต์น่ะมีให้เห็นเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่การทำ car spa ภายในครับผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่านับร้านที่ทำได้เลย แล้วก็ราคาแพงมากๆนะครับลูกค้าได้ความคุ้มค่าตรงนี้แน่นอนช่วงล่างเก็บให้แล้วล้อพร้อมแล้วมีกันไฟชั้น 2 เหลือแล้วล้างคอยดีอุด EGR ให้เรียบร้อยแล้วปิดโค้ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนฟิล์มให้ด้วยนะครับผมโดยภาพรวมเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าถ้าลูกค้าลองตั้งราคาเอาราคาตั้งของผมนะ 259,000 แล้วลองลบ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 ดูนะครับคันนี้ยังไงก็คุ้มนะครับและที่ตั้งราคามาได้แค่ 259,000 เนี่ยเพราะว่าทางเจ้าของรถนะครับแกไม่ได้เอากำไรอะไรเลยนะครับรวมถึงตัวผมอ่ะก็ไม่ได้คิดต้นทุนในส่วนของการทำรถคันนี้เข้าไปในราคารถด้วยนะครับเพราะว่าเราถือว่าเรายืมรถเข้ามาใช้ เราก็เลยทำให้เขาหน่อยดีกว่านะครับดูแลเขาไปด้วยนะครับผมมั่นใจว่าคุ้มเพราะว่าอย่างทำประกันภัยชั้น2บวกนะก็มีตีสัก10,000หมดมกรา69นะครับหมดมกรา69ยังใช้ได้อีกนานนะครับผมทำคาสปาก็ลบไปนะครับอันนี้ผมจะไม่พูดเรื่องราคานะครับเก็บช่วงล่างนะครับผมยางอย่างเงี้ยนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าลูกค้าลองบวกลบคูณหารดีๆคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับตัวรถเป็นสีเทากับเทานะครับผมเป็นรถที่เล่นเฉดสีในส่วนของแสงสว่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจเลยว่าคุณจะต้องโดดเด่นเหมือนกันในท้องถนนแน่นอนนะครับผมรถจอดอยู่คลองหลวงคลอง 4จังหวัดปทุมธานีนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดต้องการเข้าชมรถคันนี้ขอความกรุณานัดล่วงหน้านิดนึงนะครับเพราะว่ารถเนี่ยไม่ได้จอดอยู่เต็นท์นะครับแต่ว่ายินดีที่จะขับมาให้ชมที่เต็นท์นะครับถ้าลูกค้านัดล่วงหน้านะครับผมแล้วก็รถเนี่ยยังคงใช้งานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกลูกค้าตามตรงว่าอาจจะไม่ได้เนี้ยบอาจจะไม่สะอาดเหมือนรถคันอื่นๆนะครับผมต้องเรียนแจ้งลูกค้าแบบนี้นะครับผมโอเคฝากคันนี้ไปด้วยนะครับผมช่องทางการติดต่อขึ้นให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมเบอร์โทรก็ได้ add ไลน์ก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ